ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEเล่าเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวหลอนๆเกี่ยวกับบ้านพักของข้าราชการมาเล่าให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นนะครับขอถามก่อนครับว่ามีใครที่เป็นข้าราชการแล้วได้พักอาศัยอยู่ในบ้านพักของข้าราชการบ้างหรือไม่ครับคุณพักอยู่ที่นั่นสงบสุขดีมีความสุขดีหรือไม่หรือพบเจอสิ่งแปลกๆอะไรบ้างหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยและลองฟังเรื่องราวเรื่องนี้ดูนะครับว่าบ้านพักของคุณจะเหมือนบ้านพักที่ผมจะเล่านี้หรือไม่ครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังเรื่องราวต่อไปนี้กันได้เลยครับ มีผู้ชายคนหนึ่งครับผมขอให้นามสมมุติผู้ชายคนนี้ว่าเป็นคุณเจมส์แล้วกันนะครับคุณเจมส์เข้าเรียนในโรงเรียนทหารแห่งหนึ่งผมไม่ขอระบุแล้วกันนะครับว่าเป็นโรงเรียนทหารแห่งใดหรือเหล่าทัพใดครับคุณเจมส์ได้เข้าเรียนเป็นเวลาระยะสองปีครับเป็นนายทหารชั้นประทวนเมื่อเรียนจบครับตัวคุณเจมส์ก็ได้รับการบรรจุเข้ามาทำงาน เป็นทหารครับอยู่ทางภาคใต้ผมไม่ขอระบุจังหวัดหรือระบุค่ายอะไรใดๆเลยเกี่ยวกับค่ายทหารที่คุณเจมส์ไปบรรจุนี้นะครับคุณเจมส์เข้ามาบรรจุครับช่วงแรกที่คุณเจมส์เข้ามาเขาจะให้ข้าราชการทหารใหม่ที่เข้ามาพักให้ไปอยู่ในแฟลตครับเป็นแฟลตเป็นตึกครับแล้วก็จะมีห้องห้องห้องแบ่งให้ข้าราชการอยู่รวมกันในตึกตึกนั้นครับใครอยากจะได้บ้านก็ต้องทำเรื่องครับเขียนความอนุเคราะห์เพื่อที่จะขอบ้านโดยมีเหตุผลหนึ่งคือดูแลพ่อกับแม่พาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยจึงจะอยู่เป็นบ้านของครอบครัวของข้าราชการได้สองคือข้าราชการคนนั้นจะต้องมีการจดทะเบียนสมรสก็คือแต่งงานนะครับถึงจะแยกไปอยู่บ้านส่วนตัวได้ครับส่วนตัวคุณเจมส์นั้นก็อยากจะได้บ้านเพราะว่าตั้งใจว่าครับจะพาคุณแม่เข้ามาอยู่ด้วย ตัวคุณเจมส์ก็ได้เริ่มมีการเขียนครับกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะขอบ้านพักข้าราชการนี้เพื่อจะได้พาคุณแม่ครับมาอยู่ไกลๆจะได้ดูแลท่านดีๆระหว่างนั้นครับคุณเจมส์ก็ได้เขียนและกรอกแบบฟอร์มส่งไป ผ่านมา สามถึงสี่ เดือนแล้วครับ คุณเจมส์บอกว่าทำไมมันนานเหลือเกิน คุณเจมส์จึงได้ไปติดต่อที่กำลังพลที่ดูแลเกี่ยวกับบ้านพักของข้าราชการนี้ ทางกำลังพลนั้นบอกว่าตัวคุณเจมส์ต้องรอไปก่อน คิวมันยังเหลืออีกเยอะ คุณเจมส์เพิ่งมา ปีหน้า ปีหน้านู้นน่ะถึงจะได้ รอไปก่อน ถ้ารีบมาก มีอยู่หลังหนึ่งจะอยู่ไหมล่ะ คุณเจมส์บอกว่ามันมีด้วยเหรอ บ้านว่าง และทำไมไม่ให้คนอื่นๆ ตัวเขาก็เลยถามกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไป เจ้าหน้าที่คนนั้นก็บอกว่าบ้านหลังนี้มันมีประวัติ อยากอยู่ก็ไปอยู่ ค่าน้ำค่าไฟ ทางกองทัพจะจัดการให้ ถ้าอยู่ได้ก็อยู่ไปเลย เพราะมันไม่มีใครอยู่ได้มาสิบกว่าปีแล้ว ตัวคุณเจมส์ครับ ด้วยเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี ไม่เคยเชื่อเรื่องวิญญาณ สิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้เลย ไม่รอช้าครับ ตอบตกลงไปว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปอยู่บ้านหลังนั้นเอง ไหนๆ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องจ่าย มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีก มันจะน่ากลัวผีเผลอที่ไหนกัน มีแต่คนจิตอ่อน คนขี้กลัวเท่านั้นแหละ ที่จะเชื่อเรื่องพวกนี้ครับ วันแรกที่คุณเจมส์เข้าไปดูบ้านหลังนั้น ผมจะขออธิบายลักษณะของบ้านพักข้าราชการนิดหนึ่งนะครับ บ้านพักของข้าราชการของที่คุณเจมส์อาศัยอยู่นั้นครับ มันจะเป็นตึก ตึกหนึ่งจะมีสิบห้อง ลองนึกถึงอาคารพาณิชย์ หรือว่าห้องแถวอะไรพวกนี้ครับ มันจะมีลักษณะเป็นตึกแถว มีสองชั้น ตึกหนึ่งก็จะมีสิบห้อง ห้องที่คุณเจมส์ได้นั้น เอาเป็นห้องที่สามครับ นับมาจากทางซ้ายมือ ป้ายชื่อหน้าบ้าน ไม่มีใครจับจอง มีพยัญ มีอักขระ และมีสายสิญจน์ที่พันอยู่รอบบ้านด้วย คุณเจมส์มองเข้าไปครับ ทำไมมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ด้วยความที่คุณเจมส์ตั้งใจแล้วครับว่ายังไงก็จะขออยู่บ้านหลังนี้ เปิดประตูเข้าไปดูภายในครับ บ้านหลังนี้ทำไมมันไม่มีคนอยู่กัน บ้านช่างดูดี ทุกอย่างดูใหม่หมดเลย มันไม่ได้เก่าไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่คนอื่นเคยพูดเคยเล่าให้ตัวเขาฟังครับ มีก็แต่สายสิญจน์กับผ้ายันและอักขระต่างๆที่อยู่หน้าประตูเพียงแค่นั้น มีของแค่นั้นก็น่าจะกันผีได้เลยละมั้ง ตัวคุณเจมส์ไม่ได้นึกอะไรมากครับ ก็เริ่มเข้าไปทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดนิดๆหน่อยๆ บ้านก็พร้อมสรรพ พร้อมให้คุณเจมส์อยู่แล้ว เพราะว่าบ้านนั้นมันยังสภาพดีอยู่มากๆเลย สำหรับตัวคุณเจมส์แล้วครับ แค่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อเตียงนอน ซื้อทีวีสักตัว แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับตัวเขา เขาก็เริ่มจัดแจงครับ จัดแจงจัดบ้านมาเรื่อยๆ กะว่าจัดบ้านอะไรให้เป็นที่เรียบร้อยครับ จัดเตรียมห้องนอนให้คุณแม่ หลังจากนั้นก็จะได้พาคุณแม่ครับ มาอยู่ใกล้ๆกับเขา เพื่อที่จะได้ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ คุณเจมส์ก็ได้จัดแจง เตรียมไปเตรียมไปครับ จนจัดแจงเตรียมที่หลับที่นอนของเขาในคืนนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ เป็นคืนแรกที่คุณเจมส์จะเข้ามานอนในบ้านหลังนี้ คือบ้านพักข้าราชการที่ไม่เคยมีใคร มาอยู่เป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่เจ้าของคนเก่า เสียชีวิตไปคุณเจมส์ก็อาบน้ำแต่งตัวครับนอนในคืนแรกคุณเจมส์เล่าว่าตอนที่นอนอยู่นั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าได้ยินเสียงฝีเท้าของใครก็ไม่รู้เดินไปเดินมาทั้งคืนตัวคุณเจมส์ครับคิดว่าน่าจะเป็นเสียงฝีเท้าของบ้านข้างๆอย่างที่บอกไปตึกมันเป็นอาคารพาณิชย์มันจะใช้ฝาผนังร่วมกันเวลาบ้านข้างๆเดินแน่นอนว่ามันย่อมสะเทือนมันย่อมสั่นมันย่อมได้ยินมาถึงห้องข้างๆอยู่แล้วคุณเจมส์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากในคืนแรกก็ทนนอนไปครับทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีในคืนแรกมันก็มีแค่เสียงฝีเท้าที่เดินไปเดินมาตัวเขานั้นก็ไม่ได้สนใจและไม่ได้กลัวอะไรมากก็จัดแจงจัดบ้านต่อไปเรื่อยๆครับจนคืนที่สองคุณเจมส์กลับมาจากทำงานมันเหนื่อยล้ามากๆในวันนั้นครับคุณเจมส์พลอยหลับไป จู่ๆครับคุณเจมส์รู้สึกตัวมาประมาณเที่ยงคืนคุณเจมส์ลุกขึ้นมาจากที่นอนครับเพื่อที่จะไปอาบน้ำและกลับมาจัดแจงเสื้อผงเสื้อผ้าที่จะใส่ไปทำงานในวันพรุ่งนี้แต่ขณะที่คุณเจมส์กำลังอาบน้ำอยู่นั้นครับคุณเจมส์เล่าว่าคุณเจมส์ได้ยินเสียงเป็นเสียงของผู้หญิงกับผู้ชายเป็นเสียงของผู้หญิงกับผู้ชายสองคนทะเลาะกันทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาเถียงกันแต่ทว่าตั้งใจฟังเท่าไหร่ครับคุณเจมส์ก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาเถียงกันเรื่องอะไรครับ คุณเจมส์ก็ยังคงคิดเช่นเดิมน่าจะเป็นบ้านรุ่นพี่ข้างๆที่เขาอาจจะเถียงกันละมั้งอย่าไปสนใจอะไรเลยรีบอาบน้ำรีบแต่งตัว คุณเจมส์ครับอาบน้ำเสร็จก็มาจัดแจงเสื้อผ้าเตรียมใส่ชุดเพื่อที่จะไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นครับคุณเจมส์ก็กลับมานอนที่เดิม ตอนที่เขาหลับไปนั้น คุณเจมส์เล่าว่าตัวเองได้ยินเสียงและได้ยินเสียงทะเลาะกันในความฝันหลังจากนั้นครับมันมีเสียงเสียงหนึ่งที่มันดังมากๆคล้ายๆกับประทัดยักษ์ไม่สิ มันน่าจะเป็นเสียงปืนมากกว่าดังขึ้นหนึ่งนัดทำให้ตัวคุณเจมส์ครับตกใจและลุกขึ้นมาครับหันมองซ้ายมองขวาก็ไม่มีอะไรดูนาฬิกาตอนนี้ครับมันปาเข้าไปตีสามแล้วสงสัยคงจะฝันร้ายแต่ทำไมนะฝันนี้มันเหมือนจริงมากๆครับเพราะว่าในความฝันนั้นตัวเองนอนอยู่ในบ้านหลังนี้และได้ยินเสียงคนทะเลาะกันและมีเสียงปืนขึ้นมาหนึ่งนัดทำให้ตัวเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาอยู่ในบ้านหลังนี้ เมื่อเขาลุกขึ้นมาครับเขาก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำแต่ระหว่างที่เขาต้องเดินไปเข้าห้องน้ำนั้นครับเขานั้นนอนอยู่ชั้นล่างเวลาที่ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำมันจะผ่านบันไดเพราะว่าตัวห้องน้ำครับมันจะตั้งอยู่ด้านหลังบ้านแล้วก็จะมีโซนที่เป็นหน้าบ้านและบันไดจะคั่นกลางระหว่างโซนหน้าบ้านกับโซนห้องน้ำห้องครัวครับ คุณเจมส์ก็เดินผ่านบันไดเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำนั้นครับแต่ทว่าสายตาของคุณเจมส์ก็เหลือบไปมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงบันได มันเป็นร่างร่างหนึ่งร่างนั้นมันเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวยืนจ้องมองมาที่เขาคุณเจมส์หันไปมองแบบเต็มเต็มตาปรากฏว่าร่างนั้นมันยังคงยืนอยู่ที่เดิมและจ้องมองมาที่เขาสายตาที่เย็นเยือกที่จ้องมองมาพร้อมกับพูดว่า มึงกล้าดียังไง มาอยู่ในบ้านกู คุณเจมส์ได้ยินเช่นนั้นครับกะว่าจะเดินไปฉี่ในห้องน้ำก็ไม่ต้องแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มันเปียกเต็มขากางเกงแล้วคุณเจมส์คุกเข่ายกมือไหว้พนมมือขอโทษเพราะว่ากลัวและเริ่มเชื่อแล้วว่าสิ่งพวกนี้หรือว่าผีมันมีจริงๆครับคุณเจมส์รีบหนีออกไปจากบ้านในคืนนั้นออกไปตอนดึกๆดื่นๆตอนตีสามคว้าได้อย่างเดียวก็คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องวิ่งออกไปโทรหาเพื่อนครับที่พักอยู่ในแฟลตที่คุณเจมส์ไม่อยากอยู่ในที่แรกนั้นบอกว่าขอไปนอนกับเพื่อนเพราะว่ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้มาคุณเจมส์จึงเอาเหตุการณ์นี้ไปเล่าให้เพื่อนเขาฟังครับเพื่อนเขาก็หัวเราะกันใหญ่บอกกับคุณเจมส์ไปครับว่าเป็นไงล่ะมึงอยากได้เขาเตือนกันหมดแล้วว่าอย่าเอาอย่าเอาประวัติมันเฮี้ยนจะตายคุณเจมส์ครับซึ่งได้ฟังแค่ว่าบ้านหลังนั้นมันน่ากลัวแต่ไม่เคยรู้ประวัติมาก่อนครับว่าบ้านหลังนั้นมันมีประวัติอะไรกันคุณเจมส์ครับก็เลยตัดสินใจถามเพื่อนเขาไปว่าบ้านหลังนั้นมันมีประวัติอะไรวะเล่าให้กูฟังหน่อยดิสิ่งที่กูเจอมามันน่ากลัวมากๆเลยเพื่อนของคุณเจมส์ครับก็เริ่มเล่าว่าบ้านหลังนั้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนมันมีข้าราชการครับมีข้าราชการคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่เรานี่แหละแกอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นกับภรรยาของแกภรรยาของแกนั้นกำลังตั้งท้องท้องเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าตัวของรุ่นพี่คนนั้นขี้เมาและเจ้าชู้เป็นอย่างมากมีกิ๊กมีผู้หญิงนอกใจภรรยาตัวเองอยู่บ่อยครั้งครับภรรยาจับได้ก็มีปากเสียงกันเถียงกันอยู่บ่อยคนที่อยู่ตึกเดียวกันห้องข้างๆเนี่ยบอกเลยว่าเถียงกันแทบทุกวันบ่นกันไม่รู้จะบ่นยังไงบางวันมีขนาดขั้นตบตีบางครั้งภรรยาใช้มีดไล่แทงรุ่นพี่คนนั้นบางครั้งพี่คนนั้นก็เตะภรรยาทั้งๆที่ภรรยาของเขากำลังท้องกำลังไส้อยู่นั้นครับคุณเจมส์ได้ยินเช่นนั้นเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีกำลังจะพูดบางสิ่งบางอย่างออกไปแต่ทว่าเพื่อนก็ยังไม่หยุดพูดครับเพื่อนก็เล่าต่อมาอีกครับว่ามันมีอยู่คืนหนึ่งที่ภรรยาของเขาจับได้เป็นตัวเป็นตนว่ารุ่นพี่คนนั้นครับไปมีผู้หญิงคนอื่นเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นมาถึงบ้านและมาบอกกับภรรยาของพี่คนนั้นว่า ฉันน่ะเป็นภรรยาที่ผัวเธอมาอยู่ด้วยตลอดเพราะฉะนั้นออกไปซะออกไปจากชีวิตเขาอะไรประมาณนี้ครับภรรยาคนนั้นทนแทบไม่ไหวแต่ผู้หญิงคนนี้เมื่อพูดเสร็จทำร้ายจิตใจภรรยาของรุ่นพี่คนนั้นเสร็จก็ได้ออกไปเลยภรรยาคนนั้นได้เก็บความโกรธแค้นไว้ในใจ ทนจะไม่ไหวแล้วตัดสินใจครับนำปืนของสามีตัวเองก็คือปืนของรุ่นพี่ของเรานั่นแหละนำมานำมาเตรียมไว้รอรอระบายอารมณ์กับรุ่นพี่ของเราเมื่อรุ่นพี่คนนั้นกลับมาถึงบ้านมาด้วยอาการเมาโซซัดโซเซมาเลยเดินเข้าไปในบ้านก็เจอภรรยาภรรยาก็ใส่คำถามแรกว่าไปมีใครมาอะไรประมาณนี้ครับรุ่นพี่คนนั้นก็ตอบอย่างเช่นเคยอย่ามามั่วอย่ามาไร้สาระอะไรประมาณนี้มีปากเสียงกันอยู่พักใหญ่จนข้าราชการผู้ชายคนนั้นรำคาญก็เลยตบภรรยาไปครับข้างบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็คิดว่าน่าจะเถียงกันเป็นประจำน่าจะไม่มีอะไรเลยเถิดไป ตบภรรยาไปหนึ่งทีหลังจากนั้นครับสิ่งที่เพื่อนบ้านคิดว่าเถียงกันเป็นประจำในครั้งนั้นและไม่ได้สนใจครับมันก็กลายเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่คาดคิดเช่นกันเพราะว่าหลังจากเสียงเถียงกันสักพักก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งเป็นเสียงปืนครับดังขึ้นมาหนึ่งครั้ง ปึ้ง ในบ้านหลังนั้นและจู่ๆครับก็เงียบไป เมื่อเงียบไปสักพักหนึ่งก็ได้ยินครับได้ยินเสียงปืนขึ้นมาอีกหนึ่งนัด ทุกคนครับเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเพื่อนบ้านของข้าราชการคนนั้นพยายามเคาะประตูเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านครับแต่ไม่สามารถเปิดได้ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยในค่ายทหารครับให้เข้ามาในบ้านพักหลังนั้น เจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยก็พังประตูเข้าไปในบ้านเมื่อเข้าไปในบ้านนั้นปรากฏว่าสิ่งแรกที่เขาเห็นคือร่างของข้าราชการผู้ชาย นอนอยู่ตรงทางขึ้นบันไดครับร่างที่เต็มไปด้วยเลือดนั้น มันมีรอยกระสุนที่ฝังเข้ามาที่ศีรษะหนึ่งนัดรอยกระสุนนั้นน่าจะทำให้ข้าราชการคนนั้นเสียชีวิตในทันที และเมื่อเดินเข้าไปตรงบันไดครับก็เจอกับร่างของภรรยาของข้าราชการคนนั้น ดูเหมือนว่าจะใช้ปืน ยิงตัวเองเสียชีวิตพร้อมทั้งลูกน้อยที่ยังคงอยู่ในครรภ์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ ก็มีการทำความสะอาดบ้านนั้นขึ้นมาใหม่ล้างทำความสะอาดปรับปรุงขึ้นมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแต่ทว่าไม่มีใครที่เข้าไปอยู่บ้านนั้นได้เกินสองวันเลยแม้แต่คนเดียว เมื่อเพื่อนของคุณเจมส์เล่าจบครับ คุณเจมส์ก็ขนลุกขึ้นมา พร้อมกับนึกถึงเรื่องราวในคืนแรกที่เขาฝัน เสียงที่ทะเลาะที่เขาได้ยิน เสียงปืนที่เขาได้ยินนั้น มันตรง มันตรงทุกอย่างกับเรื่องที่เพื่อนเขาเล่าให้ฟังครับ คุณเจมส์ตัดสินใจแล้วว่า ถึงจะต้องรออีกปีหรือสองปี คุณเจมส์ก็ยอมรอแล้วครับ ไม่ขออยู่แล้วในบ้านพักข้าราชการ ผีหลังนั้น เมื่อตอนเช้าครับ คุณเจมส์ก็ได้เก็บข้าวเก็บของกลับมาอยู่แฟลตกับเพื่อนๆ ไม่ขออยู่แล้วในบ้านพักข้าราชการ ผีหลังนั้นครับ และบ้านพักข้าราชการหลังนั้นครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงไม่เปิดให้ใครเข้าพัก อยู่จนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ ผมว่ามันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ค่ายแต่ละค่ายครับ ผมเชื่อว่ามันมีประวัติที่ยาวนาน มันมีทั้งข้าราชการที่อยู่และเสียชีวิตภายในค่ายครับ วิญญาณของเขาอาจจะไม่รู้ไปไหนจริงๆ อาจจะวนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้นก็เป็นได้ครับ แล้วคุณล่ะครับ เป็นข้าราชการกันหรือเปล่า หรือว่ามีเพื่อนเป็นข้าราชการทหารกันบ้างไหมครับ ลองสำรวจดูนะครับ เผื่อว่าเรื่องราวเรื่องนี้อาจจะตรงกับค่ายที่เพื่อนของคุณอยู่ หรือตัวคุณอยู่ครับ ลองมาคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าบ้านพักข้าราชการหลังนั้น มันยังหลอนและยังน่ากลัวอยู่อีกไหมครับ สุดท้ายนี้ใครที่เป็นข้าราชการ หรือทำงานอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่จะได้รับบ้านพักมีสิทธิสวัสดิการให้บ้านพักอาศัยนั้น จงศึกษาให้ดีนะครับ ว่าบ้านพักที่เขาให้คุณไปอยู่นั้น มันเป็นบ้านพักของพนักงานที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือเป็นบ้านพักของพนักงานที่ตายไปแล้วครับ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเจอเรื่องราวหลอนๆ เช่นเดียวกับคุณเจมส์นามสมมุติในเรื่องราวบ้านพักผีในครั้งนี้ล่ะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องราวหลอนๆ สามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขนหัวลุกกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ